สวัสดีค่ะ ดอกไม้สวยๆนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมดอกไม้ติดพัดลมนี่เลย ดอกไม้ติดพัดลมที่เพื่อนๆออเดอร์กันเข้ามานะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปส่งสีต่างๆ เราก็จะคะสีไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเอ่อ เพื่อนๆก็จะบอกกันว่าให้คะสีไปนะคะ สีชมพูก็สวยเนาะ สีม่วง สีเขียว สีฟ้านะคะ ได้ทุกสีเลย แล้วก็สีส้ม หลากสี เอ้ย เดี๋ยวนะ งง ตั้งยังไง เอ้ย ทางนี้เลย อันนี้จะเป็นด้านล่าง ส่วนอันนี้จะเป็นด้านบน ข้างล่างจะเป็นสองอันแบบนี้นะคะ ข้างบนก็จะเป็นใบสีเขียวหนึ่งอัน แบบนี้ ข้างหลังนะคะ ข้างหลังก็จะมีเชือกฟางมัดอย่างนี้ แล้วเราก็เอาไปมัดกับพัดลมนะคะ ได้เลย ถ้ากลัวมันขยับก็อย่างที่บอกนะคะ ก็เอาเทปใสติดไว้นะคะ หนึ่งชุดก็จะได้ พุ่มดอกไม้หนึ่งพุ่มแบบนี้ แล้วก็ได้ไปไหนละ โบ อ่ะ โบไปไหนละ นี่ ได้โบแบบนี้ โบก็จะมีสอง ตอนนี้ก็มีสองสี แล้วก็จะคะให้นะคะ โบนี้ก็เอาไปมัดติดตรงที่พัดลมนะคะ ได้โบด้วย แบบนี้เลย ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปส่งนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นดอกไม้ติดพัดลมเราจะใช้บริการไปรษณีย์นะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าไปรษณีย์จะมีกล่องที่แข็งกว่านะ ถ้าเป็นนิ่มเอ็กซ์เพรสกล่อง กล่องมันจะค่อนข้างบางนะคะ ก็กลัวว่าดอกไม้ของเราจะผิดรูปแล้วก็เสียหายได้นะคะ จริงๆกล่องนึงพยายามยัดยัดยัดลงไปเนี่ยก็จะได้ประมาณสิบอันน่าจะได้อยู่แต่ว่าดอกมันจะหน้าดอกจะเสียหมดเลยนะคะ เราก็เลยใส่ได้มากที่สุดที่เจ็ดนะคะ ที่เจ็ดอัน อันนี้ก็เพื่อนๆสั่งมาสิบสี่นะคะ ก็ได้สองกล่องเนาะ ก็ราคาส่งก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ง่ายๆหลากหลายสีนะคะ เราก็ใส่ทั้งใบ ใส่ทั้ง กล้วยไม้เล็กนะคะ แล้วก็ใส่ทั้งดอกหลักนะคะ บางอันก็อันนี้กล้วยไม้ใหญ่ก็จะมีใบอยู่แล้วนะคะ เราก็จะสลับใส่เป็น หน้าวัวให้นะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปส่งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับมาทำงานต่อเนาะ